เรามีขนมนะ
ขอเลือก
ขนมหน่อย
เรามีช็อกโกแลตนะ
ขอเลือกช็อกโกแลตหน่อย
เรามีลูกอมนะ
ขอเลือกลูกอมหน่อย
เรามีเมนทอสนะ
ขอเลือกเมนทอสหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางเมนทอสที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยไปกินเมนทอสให้หมด
ทำไมล่ะ
แค่อยากให้เจอ หันมารักเราหน่อย
ทำไมล่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปอยลิงมาเลเปียค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนลิศราสุภอยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาสุขพลอยค่ะ
วันนี้เราจะมาขายลูกอมมหัศจรรย์ค่ะ
ลูกอมมหัศจรรย์เม็ดเล็กสองเม็ดหนึ่งบาทค่ะ
เมนทอสมหัศจรรย์ถุงละห้าบาทค่ะ
ช็อกโกแลตมหัศจรรย์ถุงละห้าบาทค่ะ สโลแกนของเราก็คือ ลูกอมอาจจะทำให้เด็กๆฟันผุแต่เราก็ต้องจุจุเวลาเราจะแอบกินนะคะ
สุดท้ายนี้ลูกอมอาจจะไม่มีประโยชน์แต่ก็เป็นแต่เราก็ต้องขอโทษที่เราต้องทิ้งเธอไปค่ะ
ขอจบ
การนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกรประเดิมศรี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปริมิตรมาสา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฏิบัติครอบครัวครับ
สินค้าวันนี้คือแมคโคร ความสามารถนี้คือตักหินขุดดิน เจาะดิน ตักตักดิน
สั่งซื้อได้ที่ซอและศึกษา เบอร์โทรสั่งซื้อ ศูนย์ แปด หก เก้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หก เก้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า สาม
บริษัทแมคโครซิตี้ราคา เก้าแสนสองหมื่น บาท
ก่อนจะจบการนำเสนอเรามีสโลแกนมาฝากทุกๆคนครับ เล่นเกมไม่ชนะไม่เป็นไร ขอแค่ชนะใจเธอก็พอ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทวีศักดิ์ปานมาศ
ผมชื่อเด็กชายนาการทอง
ผมชื่อเด็กชายพงศกรสายสุข
วัน
วันนี้เราจะมานำเสนอรถฉีดน้ำ
ขอเชิญฟังได้เลยครับ ข้อดีช่วยเหลือบ้านที่ไฟไหม้ช่วยเหลือชีวิตคน ฉีดน้ำตลอดไฟไหม้ฉีดน้ำตอนไฟไหม้
ความสามารถของมันก็คือ ความเร็ว ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วยประชาชนได้
สโลแกนถึงรถฉีดน้ำไม่แรงแต่ก็ช่วยทุกคนในเวลาเดียวกัน บริษัทฉีดน้ำรถฉีดน้ำซิตี้ ถ้าอยากได้ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เน้นนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง
เก้า หนึ่ง หนึ่ง
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิพัฒน์ลาภยศกรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายสรวัตรชุวดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสมบัติครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะรอครับ
อยู่กลุ่มหลังนิ้วผู้ประเทศครับ วันนี้
จะนำเสนอเรือยอชต์ประโยชน์ สามารถอพยพคนได้เวลาน้ำท่วม
สามารถพาคนไปเที่ยวไปที่เกาะต่างๆได้
ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ
เบอร์เบอร์โทร ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด หก ครับทะเบียนเรือ ซี ดับเบิลยู ซี หนึ่ง ศูนย์ หก สาม เก้า
ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมินดาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาคาเวเกบุรีค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ ประโยชน์ไก่ชิ้นใหญ่อิ่มอร่อยทำมาจากไก่คุณภาพผ่านร้านค่ะ
อืมอร่อยไก่อร่อยไก่
ไก่อร่อยต้องไก่ที่ดี ราคาสิบ
อร่อยกันไก่ที่ดิน
ราคาสิบบาท ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ